คนที่จะเป็น Service Operation ได้อะพี่กิ๊กต้องรู้ทุกเรื่องในองค์กรเลยไหมครับ
ควรจะต้องเกือบทั้งหมดเพราะว่ายกตัวอย่างเนาะ
อ่า
basic knowledge ของอาคารเราของพื้นที่เราเนี่ยเราควรจะรู้โดย 100%อยู่แล้วเพราะเราเป็นเจ้าบ้าน
อืม อ่ะ ห้องนี้เหมาะกับงานแบบนี้ฮอนี้เหมาะกับจัดงานแบบนี้
ใช่ ไซส์เราต้องรู้ยันไซส์เท่าไหร่รับน้ำหนักได้แค่ไหนโครงสร้างเป็นยังไง
อ่า อย่างนี้แปลว่าคนจะเป็น Service Operation นี้มันต้องมีทักษะหรือมันต้องมีแบบคุณสมบัติยังไงบ้างในมุมมองของพี่กิ๊กอะครับ
ในมุมมองของพี่เองนะคะคนที่จะเป็น
อืม
Service Operation ได้ดีเนาะก็คือเป็นคนที่มีทักษะของการเจรจาสื่อสาร
อืม ครับ ครับ
ต่อรอง
เพราะมันต้องคุยกับลูกค้าตลอดเวลา
ใช่ใช่มันต้องมีทักษะแบบนั้นมันถึงจะเข้าไปดิวเข้าไปคุยได้อย่างแบบดู smart อีกอย่างหนึ่งคือไหวพริบในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่างานของเราเนี่ยเจอปัญหาทุกวันไม่มีวันไหนไม่เจอปัญหา
อืม อืม อ่าอ่า
อย่างที่วินบอกว่าเราไปพาลูกค้าไป site inspect เนี่ยถ้าลูกค้าถามมา10คำถามอ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะมันทำให้เราดูไม่ pro เลยแต่ถ้าโอเค10คำถามเราตอบได้สัก
อืมอืม
7-8 คำถามที่แม่นยำอีก2คำถามมันอาจจะเป็นแบบว่าโอเคเดี๋ยวยังไงเราส่งข้อมูลเพิ่มเติมให้
อืม อืม
หรือไม่งั้นเราก็ต้องมีทักษะและวิธีการในการตอบกลับแบบที่ดูมืออาชีพไม่ทำให้เขารู้ว่าเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีไหวพริบที่มันประมาณนึงเลย
อืมอืมอืม อ่า <laughs> โอเค